อน,นะคะว่าถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแฟนคลับของ True F8 ตัวจริงทั้ง6คนของเราในวันนี้นะคะถ้าพระเด็ดขาดหลังจากที่มินิคอนเสิร์ตจบแล้วนะคะเราจะมีการประมูลอนอกจากที่ประมูลของใช้ของเกมเมอร์แล้วนะคะอุป,ปรกรณ์ที่จะทําให้เหล่าเกมเมอร์เนี่ยเป็นเทพได้มากขึ้นแล้วเงินที่ประมูลทั้งหมดนะคะเราจะนําไปบริจาคให้กับพี่น้องชาวไทยของเราที่ประสบอุทกภัยนะคะ อยู่ทั่วประเทศไทยเลยแล้วก็ใครที่เป็นแฟนคลับของ AF8 ห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่าเราจะมีของที่เป็น exclusive สุดๆส,สำหรับเหล่าแฟนคลับใครอยากได้ของ AF8 บ้างยกมือ,อเตรียมเงินให้ดีนะทำบุญด้วยนะได้ของจาก b p a 8ด้วยนะสุดยอดมากๆเลยนะคะนี่แล้วก็ของของเรานะคะที่จะมาประมูลในวันนี้มีเยอะมากๆเลยนะคะใครที่ อยากได้เนี่ยรอก่อนรอสักครู่เดียวนะคะอะแล้วตอนนี้นะคะใครที่อยู่ภายในงานของ Big Festival 2011 by t o l i f e นะคะให้มาทางหน้าเวทีส่วนกลางของเราตอนนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีมินิคอนเสิร์ตจากทาง True AF8 นะคะมาฝากกาันวันนี้นะคะจะมีคอนเสิร์ตของอ้นนะคะเบียร์โปเต้นะคะแล้วก็มี Friendship ิ u k i ค่ะแล้วก็ปิกด้วยนะคะ ทั้งหกคนตอนนี้เนี่ยไม่ทราบว่าพร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมไหมพร้อมมะพ,พร้อมแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปชมกับมินิคอ c เสิ e r ตจาก True Academy f a n t a s i a 8เลยคะ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยูกิววีสีนะคะแล้วก็นี่พี่โอ๊ตจาก Coffee Master คะ่ะอ่าก็ขอเทสไมค์แป๊บนึ่งนะคะเดี๋ยวไม่นินเสียงค,ค่ะก็ ่ะก็วันนี้นะคะก็กก็จะมาร้อง Price Tag Version Acoustic by พี่โ P.O. นั่นเองค่ะก็มันจะมาอยู่ท่อนหลังๆนะคะที่จะแบบว่าอยา่าใจทุกคนช่วยกันเ hey, ฮ hey ้ๆด้วยนะคะเดี๋ยวจะมีสัญญาณบอกอย่าลืมช่วยกีด้วยนะคะเรามาเริ่มกันดีกว่า Seems e v e r y b o d y s got a price I wonder how to sleep at night When the sales come first and the truth comes thinking just stop A minute and smile. Why is everybody so serious and so damn mysterious? Got your shades in your life and you're so high. You can't even have a good time. Everybody look to the left. Everybody look to the right. Can you feel that game? We pay you with love tonight. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. Wanna make the world dance, forget about a price tag. And the mother, sing shing shing, and the mother, no, but bling, but bling. Wanna make the world dance, forget about a price tag. Okay. okay, you need to take it back in time. The music and the soul unite, and it was slow blows. I'm the only one getting high. Why is everybody so upset? Money can buy us happiness. Can we all slow down and enjoy right now? Guarantee we'll be feeling all right. ไอเรื่องแค่นี้มันไว้ถึงตายเราไม่โม้โมที่คุณคนสวยก็ชอบไปกับคนที่โกโก้กับรว้ลวต่อ้ามโตกับเราก็โนโนก็ไม่เป็นไรแค่รอสักวันที่ฟ้าส่งสัาดนเรืนดาลให้เป็นคู่ตูนางงานที่ยังไม่พบผ่านรอน้าชักล้ รอแล้วรอแล้วมันเผลอแต่รอเมื่อไหร่ ต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ มาทำให้โกวนทำให้ฉันลงก่อนเพียงเพราะคำพูดว่าราที่เธอบอกจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าไม่ได้ล้อเล่นกันใช่ไหมเพราะฉันเป็นคนที่มือรักใคร ก็เชื่อใจเลยยอมให้เต่เขาอย่าบังแกคนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลยจะก,กี่ครั้งก็ลงเออถ้าคำพูดว่ารักได้ไหมคนดีจะคิดจะบอกรักกันช่วยบอกกันด้วยหัวใจที่มี ที่ยากเว่าทำนเดียวที่ทำให้ฉันชื่นใจและทำให้เสียใจมากมายเท่าเท่ากัน คำเดียวที่ฉันต้องทายเธออยู่อย่างนั้นคือคำว่ารักคำเดียวที่ต้องทายเชิญๆเชิญเธอที่เธอบอกจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าไม่ได้ล้อเล่นก็ใช่ไหมเพราะฉันเป็นคนที่มือวัใคร ก็เชื่อใจเลยยอมให้ตาเขาอย่ารังกีคนที่ไม่มีใครคือคำว่ารักเลยจักกี่ครั้งก็ลงเอ่ยถ้าคำาพูดว่ารักดีไหมคนที่จะคิดจะบอกรักกันช่วยบอกกันด้วยหัวใจที่มี ครับสวัสดีครับคลัมอไรแล้ว

ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่ไม่ลัาโอ้น้ำตาจะเปิดหัวใจโอ้หยุดหยุด,ยดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีักแค่ไหนหะยุดหยุดความรักทั้งหัวใจหยุดอยู่กับเธอคน

แค่คือความโชคดีที่เข้ามาตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงคือความฝันเกิดขึ้นด้วยกันทันตาโอ้ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตนี้เธอเข้ามาเธอทำให้คนที่งเหนื่อยแล้วบอก xin qua sức mở hùa trái. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ สุดท้ายแล้วนะครับช่วยกันร้องด้วยนะ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ัีคขอเสียงคนรักเจ้กับน้องปิ๊กหน่อยแล้วขอจูบลาดินที่นี้ด้วรักที่มีเปลี่ยมล้นดวงใจจะเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ควา้าโชคชตาจะบุกบุยบินสู่ฟ้าไกลไม่สมดังใจไม่ท้อกลับมาพายุจะแรงก็ไม่หวั่นพร้อมสู้ฝันฝ่าเลย จะลาไม่ทิดวันไว้จะบินไปสุดฟ้าไปคว้าดวงดาวเอามาประดับไว้ในดวงใจให้รู้ว่าคนที่เกิดจากดินก็ทำได้แค่ว่าหัวใจ ด,ด,ดินเอ่ยดินจาข้าขอละก่อนจะน้าจะรอก็รักที่นี้หากสมดังหวังเมื่อไรแม้ไปได้ดีจะกลับที่นี้มาสอง เจ๊ว่าใครคนดูไปข้างล่างเลยลูกสาวเจ้ลงไปข้างล่างเลยค่ะเจจะบินไปสุดฟ้าไปขว้า,าดวงดาวออามา ระดับไว้ในดวงใจรู้ว่าคนที่เกิดจากดินก็ทำได้หัวใจไห้ดี จะรอนก็รักทิ่นี้หากสมดังหวังเมื่อไรแม้ไปได้ดีจะกลับทิ่นี้มาองจุดดี หมดภารกิจของเจแล้วเป็นตัวของตัวเองค่ะเดี๋ยวนะทำไมลงไปอยู่ข้างล่างกันล่ะคะคุณสวัสดีค่ะมอยู่หลังเวทีไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขึ้นมาบนเวทีก่อนเลยกันนะครับผมเอางี้ดีกว่าอยากพบกับน้องๆเอฟตะกี้ทั้งอีกทั้งสี่คนไหมครับอยากเจอกันอีกไหมครับอยากไหมอยากไหม ถ้างั้นเดี๋ยวขอเชิญนักล่าฝันรุ่นที่8ที่เหลือขึ้นมาบนเวทีเลยนะครับมาเริ่มเชิญเลยนะครับมาเดี๋ยวอะอย่าอยู่ตรงกลางเลยคะ่ะเราขอหลบมุมให้ละกันนะฮะดิฉันว่าวันนี้สาวๆต้องอิจฉาที่ฉันอย่างแน่นอนนะคะหนุ่มๆอยู่กันแน่นเวทีเลยทีเดียวเมือ่อก,กี้นี้อยู่ข้างหลังมาที่ถ่ายรูปท่างจะทุกคนเลยนะครับ่ะานะคะนะครับผม เดี๋ยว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 <ะ>อันนี้นอกเหนือหน่อยนี่ะนะคะ,ะอะเดี๋ยวเราให้มอบของกันให้เรียบร้อยก่อนแต่ว่าสําหรับช่วงนี้นะคะ,ะเดี๋ยวเราจะมีการมาประมูลกันอย่างที่บอกว่าเป็นของที่พิเศษมากๆสําหรับกนคขับอย่างแน่นอนใช่ครับผมเพราะว่าแต่อนอื่นเลยต้องบอกนะฮะว่าช่วง<ะ>นี้นี่ เราก็จะถ้าเกิดว่าเราดูข่าวเนี่ยเราก็จะพบได้ใช่ไหมละครับว่าตอนนี้นี่หลายพื้นที่ในประเทศไทยของเราเนี่ย<ม>โอ้โหเจอมานี่อุทกภัยร้ายแรงกันมากๆเลยนะครับผมดังนั้นนะครับสำหรับงาน Big Festival 2011 by ์เซน Life าของพวกเราเนี่ยก็เลยจะมีการ ร่วมกันประมูลนะเพื่อบริจาคให้กับนี่เลยนะครับผมผู้ประสบอุทกภัยนะครับเรื่องกับครอบครัวข่าวสามครับผมถูกต้องค่ะแต่นีเมื่อบอกว่าจะเป็นของพิเศษมันคืออะไรเดียท่าน้องขาน้องๆขาฟนคลับ a อฟขาใครอยากเห็นเอฟใกของเราเปลืองผากันบ้างโอ้โหเอออยากเห็นบ้าอยากเห็นยกมือขึ้นอยากเห็นบ้าไปขับอยากเห็นบ้า เ,เพราะว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาประมูลเสื้อแจ็คเก็ตที่เหล่า AF8 ของเรานะคะใส่กันทุกตัวเลยเพร้อมกับลายเซนด้วยใช่ครับต้องบอกด้วยเลยนะฮะว่าสำหรับเสื้อแจ็คเก็ตนี่น้องๆแต่ละคนวันนี้ผมแอบเห็นอยู่หลังเวทีใส่ตลอดทั้งวันไม่ถอดน,นะฮะดงังนั้นนีกลิ่นและเหงื่อยัยงครบครับพอรับไปปุ๊บ <laughs> ดมนมอมเฮ้มันไม่ขนาดนั้นมันค่น้องขาโอเคโอเคอยามไปไมที่ลึกแน่นอนนะครับว่าสำหรับการประมูลในครั้งนี้เนี่เราต้องการที่จะช่วยเหลือให้กับผู้ที่ประสบกับอุทกภัยกันจริงๆนะครับผมเดี๋ยวเอาไงดีเริ่มต้นจากคุณน้องที่ขึ้นมาดีไหมได้ั้มได้ั้มเอาไหยเอาั้มอ่ะได้อ่ะคุณเลือกใครเอาผมว่าให้ผมเลือกอ่ะเอาคุณน้องเลือกดีกว่าค่ะเลนเปิล ใครดีใครดีใครดีไม่เอาหนูให้พี่เลือกอ่ะถ้าอย่างนั้นเป็นน้องเฟรนด์ชิพก่อนแล้วกันค,คนแรกเจอีกแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับสำหรับการประมูลของเรานี่<ะ>อยากจะเริ่มต้นที่199บาทนะครับตรงนี้เราต้องการที่จะช่วยให้กับผู้ที่ทประสบอุทกภัยกันจริงๆังนะครับผมค่ะ ก็คือเสื้อตัวนี้เลยอเดี๋ยวให้น้องไปเชฟขึ้นมาข้างหน้าแล้วก็พูดเลยเรียกแฟนคลับของเราให้มาประมูลเสื้อตัวนี้ค่ะก็เป็นการร่วมทําบุญนะครับเพราะว่าตอนนี้พี่น้องผูสนับงนุชาวไทยทุกคนนะครับประสบปัญหาน้ําท่วมนะครับถือว่าหนักในรอบ50ปีเลยก็ว่าได้โดยเฉพาะบ้านของเฟชิปเองนะครับก็ประสบปัญหาดีเช่นเดียวกันนะครับที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับเพราะว่าเป็น แหล่งรวมของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่จังหวัดนครสวรรค์ก็ถมถมสูงขึ้นไปประมาณ10 15เมตรนะครับรอบเมืองถ้าวันสองวันนี้นะครับถ้าน้ำยังเพิ่มมากขึ้นก็คาดว่านครสวรรค์ก็จะไม่รอดเหมือนกันนะครับก็อยากจะให้แฟนคลับ AF a เอฟทุกทุกท่านนะครับช่วยกันสนับสนุนนะครับพวกเรา นะครับทุกทุกคนนะครับรวมกันร่วมการบริจาคนะครับโดยการประมูลเสื้อของพวกเรานะครับ<ะ>ถือว่าเป็นกําลังแรงใจนะครับแล้วก็เป็นแรงใจให้กับพี่น้องที่กำลังประสบปัญหาน้ําท่วมอยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับก็ช่วยกันโคละเล็กลน้อยนะครับ ทำบุญร่วมกันนะครับค่ะแต่เดี๋ยวนะ้ที่ฉันขอเปลี่ยนราคาหน่อย1 9 9บาทมันถูกไปค่ะคุณครับ499บาทเริ่มต้นนะคะ4 9่าบาบาทนะครับใช่แล้วมีใครไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มประมูลกันแล้วนะอ่าห้าสี่รออยู่สามเริ่มเลยครับตอนนี้หนึ่งอ่ะยกมือมีไหมมีไหม เริ่มตตอนน,ตนี้กำลังปรึกษากันอยู่ย<า>คือว่ามีหลายตัวในเสื้อทุกคนจะต้องบอกว่ามีการเฉลี่ยงเงินกันเล็กน้อยอยากจะเก็บเป็นคว่ตัวครับ600บาทหกร,ร้อยบาทนะคะ บอกหนึ่งพันบาทคนลุกเลยอะหนึ่งหมื่นเพราะเอิญว่าหูเรากว่าไปเล็กน้อยเขบอกว่าหนึ่งหมื่นปุ๊บพี่เขาขนลุกกว่านี่นะครับน้ำใจคนไทยเยี่ยมจริงๆสุดยอดหนึ่งพันบาทครั้งที่หนึ่งหนึ่งพันบาทครั้งที่สองครับหนึ่งพันบาทครั้งที่สามค่ะขอเชิญคุณพี่เสื้อส้มเลยครับเดี๋ยวขึ้นมาครับ อเชค,คุณพี่ขึ้นมารับบนเวทีเลยนะครับค่ะน่าจะประมูลสักพันห้าจะแถมเฟรนชิปไปด้วยเลยท่านไงเอาเดี๋ยวพอพี่ขึ้นมาบนเวทีนะครับตอนนี้เฟรนชิปเป็นของพี่แล้วครับยังยังน้องบอกพันหก่อนอ๋พันห้าไม่ได้ไม่ได้อ,อยากาให้เฟรนชิปลงมา หรอต้องลงไปหรอลงไปพร้อมกับเดี๋ยวเซ็นชื่อให้กับคุณพี่ก็เลยก็ได้ดีวเอางี้ดีกว่าผมจะถือกล่องลงไปด้วยแล้วครับแต่เดี๋ยวนะเคุณพี่เอาขึ้นมาครับถึงตอนนี้ถึงเวลาที่เฟรนชิปจะต้องเปลื้องผ้าแล้วล่ะอันนี้เป็นช่วงเวลาที่ฉันขอเสื้อหรือถอกางเกงคะเอาเสื้อเอาเสื้อขอเพร้อังเกงเกงว่าจะไม่ไหวจริงเดียอเสียงดนตรี้วยครับแต่ละลลา ขอถามชื่อคุณพี่ก่อนผู้ใจบุญของเราวันนี้ชื่ออะไรคะพี่ตุ๊กค่ะพี่ตุ๊กนะคะพี่ตุ๊กมาจากไหนครับผมมาจากที่ไหนค่ะจากกรุงเทพนี่เลยเป็นตัววจากกรุงเทพจากบ้านฉันนี่แหละจ้ะฉันให้ฉันมาจากไหนพมขออภัยครับพี่ตุ๊กคะอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะเอาไปซักก่อนเนาะอ่ะเดี๋ยวขอเราให้เซนก่อนอ่าเดี๋ยวเซนให้พี่ตุ๊กเลยเริบเริบเริบปัดที่ไม้เลูกสาวพี่ตุ๊กคะได้เสื้อไปพี่ตุ๊ก สวัสดีครับสวัสดีครับ